เครื่องปรุงมาใส่
เมือด รวมฮิต เทลงไป
ว้าว เข้าคำน้อยๆคือพอกี้ว่าแท้พอกี้บอกว่าใส่คำใหญ่ๆโลด
สบายดี
สบายดีทุกคนมาพบกับจ้าจาในซองจ้าจาสาวลาวเนาะอันนี้ก็เป็นเซียว นี่เซียวหลุนมาตอนจ้าจามาแต่ลองสารกับเซียวต้นเนาะของตอนเฮาตอนเซียวเฮาก็สิมี
มีหลายๆแนว
น้ำมะพร้าว
มะพร้าวกับมะนาว
อันนี้วุ่นวายเนาะ <laughs> อันนี้วุ่นวาย
บุญไว้อยู่โรงซาน
วุ่นวายเฮ็ดอยู่ลองสารเนาะเขาไปเบิ่งอยู่คลิปอ่าน้องแฟนบอมอยู่เนาะอันวุ่นวายนี่มื้อนี้จ้าจาสิเฮ็ดเมนูเมนูหยังเซียว ให้เซียวหลุนกิน
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เจียมไทย
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ที่อันมื้อที่เฮาไปอันล่าหน่อ <laughs> เข้าไปติดตาม อี พี ก่อนนี้เนาะทุกคนเนาะที่เฮาไปอันออกล่าหาหน่อนี่มื้อนี้เฮาก็มาฮอดเวียงจันทน์แล้วเฮาก็สิเฮ็ดเมนูสู่เสี่ยวกิน เดี๋ยวจะจ่าสิลงมือเองเนาะมื้อนี้เนาะให้เสี่ยวนั่งกินได้มื้อนี้นะ
อืม
<laughs> เฮ้ยกูให้มึงนั่งกินได้มื้อนี้
อ้าวกินวะ
โอเคเดี๋ยวเฮา
กูมากิน
สิอันนั้นลงเนาะอันนี้เฮาก็เตรียมเครื่องปรุงแล้วเนาะนี่สิมีเห็ดเห็ดข้าวแล้วก็เห็ดสนุนแล้วก็มะอึแล้วก็หยังวะมักบวบเนาะมักเผ็ดอันนี้เป็นมักแคงนี่คาดบ่ได้เนาะอันนี้สิเป็นขะแยงเออแม่น
ครัวเลยเนาะ
<laughs> ผักเน่าเนาะทุกคนเนาะ
อันแยงอยู่สิ
บ่ผิดเนาะขะแยงมันเสียวต้นอย่างลางอยู่ก็สิเป็นปลาแดกอันนี้น้ำยานางเนาะหน่อเขาก็เริ่มฟดละนี่สิปรุงเครื่องใส่เลยเนาะบัดนี้เนาะ
ขะแยง
นี่เสียต้นเสียต้นเอาขะแยงมาละ
เฮ้ยมาแข่งเอาซื้อเลยก็ได้
ต้น
พอมัน
โดย
เอามีดให้เขาได้
จะหวาน
นี่เนาะ
ต้นเอามีดให้เขาได้
นี่แล้วข้าวเบื่อเรายังบ่ได้ตำเนาะเดี๋ยวเราจึงค่อยตำข้าวเบื่อมาใส่ตำลังเดี๋ยวจะจะสิปรุงเลยเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยอืมเราใส่ปลาแดก
เออตอนนี้เราก็จะเอามะแข้งลง เอามะแข้งลงไปแล้ว ตอนนี้เราก็จะใส่ข้าวเบื่อ
เอาลงไป
ข้าวเบื่อลงไป
อันนี้เราลองเช็คก่อนสิ
บ่นะ
เจ้า มาฟ้าบ้านเส้นมันนี้เป็น
โอ้เจ้าพาได้ตำมะเผ็ดให้เขาเผ็ดนั่นเนาะ
นี่เราจะใส่มะเขือคนลงไป
ผู้ใด ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเครื่องปรุง
อันนี้เราจะใส่เครื่อง
เครื่องปรุงมาสั่น
เมือด รวมฮิต
เฮ็ดไปเว้าเครื่องปรุงได้จังไดคนเข้าไป ส่วนน้ำยานางเขาสิเอาลงบาสุดท้ายเนาะ นี่ อันนี้เขาสิใส่ ผงชูรส โอ้ย เฮียถึงมือตัวเอง หนึ่งซ้อนเราต้องใส่สองซ้อนเนาะเพราะว่า มันลาย
เกลือเกลือไหม
บ่ ผงชูรส เราสิใส่เกลือนิดนึง
น้ำเบี้ยเบี้ยไหม
เออจะสิใส่เกลือมาเอา ยันถึกตาเสียว
นี่เนี่ยไอ้ยันน้ำมัน
ใส่มะเขือหน่อยนึงเนาะยันถึกตาเสียว ก็ใส่เกลือนิดนึงเพราะว่ายันปลาแดกเค็ม เอามันเค็มเราคืนไปได้
เราจะใส่น้ำยานางเนาะ เทลงไป
ว้าว น้ำยานางพร้อมคน ยองไว้แต่ดน
เออแจ้งกลางคืนก็แจ้งดีเลยเนาะ
อืม ว้าวน้ำ เตรียมสีฝีมือกูด้วยเสียเลย
แซ่บบ่มื้อนี้นะ
ว้าว
เตรียมซีมฝีมือกูเด้อเสี่ยวเด้อ แซ่บบ่มื้อนี้นะ ว้าว
ขนาดพ่อกูยังว่าแซ่บแซ่บแซ่บ เก่งแล้วอีแม่ว่า ยานางอันห้อยอยู่ฟ้าหั่นน่ะ
บ่แม่นขะแยงสิ
โอ้ เออขะแยง <laughs> โอ้แม่ยังว่าบ่ผิด
มันก็ติดมีเพลงเพลงนะ
นี่อันนี้เขาก็แกงแล้วแล้วเนาะทุกคนเนาะอืม สีสัน
บอกรวมเลย นึ่งเห็ดลืม
เขาเอาผักคะใส่แล้วก็เอาขะแยงใส่เรียบร้อยเนาะ นี่เดี๋ยวจะน้อยเขาสิตักขึ้นไปสุ่มกัน เดี๋ยวเขาสิห้าผักเขาเลย อืมตอนนี้เขาห้าผักเขาแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นแกงนอ แจ่วมักเพชรไปเก็บอยู่ฝั่งเหนือไว้ได้ทุกคน <laughs> พาเสี่ยวขามน้ำ
ไปใส่จานก็ได้
อันนี้ครัวไข่ครัวไข่นี่สิมีอยู่ อะไรก็
สอง
สองอย่าง
สองอย่าง
สองแบบ
สองแบบ
สองสูตร
ครัวใส่ผักคะเออซองสูตรอุ้ยหลุน ครัวใส่ผักคะแล้วก็ครัวธรรมดาครัวธรรมดาแบบไหนอะ ครัวมาใส่ยังเนาะอันนี้ก็จะเป็นปลาแห้ง
ว่าใส่ชะอม
อืม อืมมีเซี่ยวลุน เซี่ยวต้นเนาะ
เหมือนเดิม เสียตนเหมือนเดิม
แล้วก็ ไอ้คำจันส่วนนกเอียงหันแม่นอ่า ยังบ่มาแต่เวียกว่ะยังบ่มาแต่เวียกเอ้ยนุชเด้โทร
จีบไว้จีบ
ยามันคือบ่เห็น
หาไอ้นุช
เออไปวันเกิดจี
เดี๋ยวเนาะ อืม จะน้อยจะโทรหาไอ้นุชอืม
ก็ยังอยู่ห้องนั้นไหมนะ
ซีม
ไม่แน่เขาใจวันเกิด
ซีมซีม
เซียวเธอ
เลยปะ
เอ่ยเอื่อยเธอนะ
อืม ซีมซีมแซ่บอยู่ว่ะ
เรื่องชีพ
แซ่บปลาแดก
นู่นน่ะปลาแดกสิแซ่บคนคนแกงบ่แซ่บมันก็บ่แซ่บ
เฮ้ยมันจะมาทางหาหัวอยู่
อืมแซ่บแซ่บ
อืม เซียวซีแม่เซียว แกงนอมาแต่ลองสารเด้อมาแต่ไกลได้นี่ขี่รถตังว่า
มาเลย หายเมื่อกี้นี้
มาแต่ลองสาร มาแต่ลองสารโนนี่นะแต่ว่า คนเฮ็ดก็เกิดมาแต่ลองสารคือกัน
แซ่บแซ่บ
หัวอยู่เสีย
<laughs> อุ้ยเซียวตะงามอยู่ได้เซียว เขาคำน้อยๆคือพอกี้ว่าแท้พอกี้บอกว่าใส่คำใหญ่ๆโลด
ยังไง
อืมนั่งกินเข้าไป
อาย อายเข้า
<laughs> อายเขา นี่ ซิมก่อนซิมก่อน
กินกินกิน
ซิมก่อนเด้อ
มาจะเห็นจะจะกินกินซีมอย่างเงี้ย
โอ้เป็นยังเป็นมือกล้อง มือกล้องมันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
จะเข้มเกลือไปเสีย
เดี๋ยวซิมก่อน
พอดีแล้ว ไปมีสองแบบ
อื
กินแกง
ม
หยิบเอาดิ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ว่าละ
<laughs> กินเจียว อันนี้เขาก็กินแล้วแล้วเนาะอืมมังนัดกะเมิด ปิ้งปลายังวุ่นวาย วุ่นวายกินบ่เมิดเนาะโปะใหญ่
เลี้ยงมดหลายเนาะ
ตักเลี้ยงไว้กัด
บ่ม่วนว่าน้ำตาล
อืม
นอนน่ะแต่ยังไง
เขาก็กินแล้วแล้วเนาะทุกคนเนาะ
ม่วนอันน่ะ มังนั่นนี่
ตอนนี้เขาก็กินข้าวแล้วเนาะส่วนเสี่ยวจะจ๋ากับเสี่ยวหลุนก็กลับแล้วเหลือแต่จะจ๋าแล้วก็เสี่ยวต้นแล้วก็น้องตาตีบเนาะ สำหรับคลิปนี้จะจ๋าก็สิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ อ่าฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซองจ้าจ๋าสาวลาวเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้จ้าจ๋าเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย